ผู้นาย เด้เด้นมไรนี่ เอานมไรนมไรนมไรวันละวัน นมไรนมไรเด้เด้เด้นมเหลือวันเด้ นี่นมแล้วเอาเร็ว เออนมไรมั่ง
ไม่เอานุ่มนี่
เอานมไรไปไปเลยไป
แม่
ไปไปเลย นี่จะอะไร นี่จะอะไรอยู่นี่ อ่าว่าไง
ง่ายอ่ะง่ายอ่ะง่าย
อะ อะไรนะ อันนี้ขนมขนม อ่าตอนนี้มาอยู่ที่ปากคลองนี่มาหาขนมหน่อยขนมสดๆโอ้โห สดเลยแหละนี่ นี่เอานมไรนมไรกิน
ไม่เอานี่ได้แล้วแต่
ได้แล้วนะโอ้เนี่ยครับขนมขนมสดๆเลยนะครับกินด้วยกาแฟครับ
ไม่เป็นเล่นนี่
ขนมปังก็มีครับขนมปังไส้มะพร้าว สิบบาทสิบบาท อืมนี่ครับ นี่ได้แล้วสองอันเอาไปคิดตังค์ไปนี่ ให้เขาใส่ถุงให้ ให้ไม่กล้าใส่ถุงเลยเนี่ยเบียร์เอาเบียร์ไปด้วย เอา ไป ไปจ่ายตังค์ไปเลยจ่ายตังค์เลย ไป จ่ายเลย อืม ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลกันอีกแล้วนะครับกับน้องกิริน นู่นแวะซื้อขนมที่ปากคลองครับตะกี้ แวะซื้อขนมปากคลองตะกี้ฝนมันมืดๆแต่ตอนนี้แดดจ้าเลยนะครับ ก็มาลงทะเลกันอีกแล้วนะครับวันนี้ อยู่ที่ริม ชายหาดหัวหินครับ ก็มาจุดที่ออกกำลังกายประจำนะครับจุดนี้เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายที่จุดนี้ก่อนนะครับ ไป เช็ดมือก่อนไม่ต้องเล่นก่อนของเล่นกันแต่กินอะไรนั้น เช็ดมือก่อนไม่ไม่เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวตายก็ปาก กินอะไรหมด
จะได้
กินอะไรหมดก่อนก็เล่นนะเอา
ก็เล่นได้
เอาปัดปัดมือก่อนปัดปัดเสื้อ อย่าเล่นก่อนเลยแต่เอา
นั่งเล่น ไง
เอา ถือแล้วจะออกกำลังกายก่อน
ได้ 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 ได้ยังเป็นไร นั่นน่ะ นี่บาย
สกปรกเหรอ ปัดแต่เสื้อนี่เลย เก่งๆอืมอย่าอย่าเล่นดินนะกินขนมอย่าเล่นดินนะ กินขนมเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่นได้นะ นะเดี๋ยวชายวิ่งออกกำลังกายก่อนนะ นะ
อืม
เออ
ใจ อืม
ใช่ใช่ออกกำลังกายก่อน ก็ได้ขนมแล้วนู่นนั่งนั่งกินอยู่นู่น น้องกิรินแจ็คแป๊บโฮ <laughs> น้องน้องกิรินใส่เสื้อแจ็คแป๊บโฮนี่นู่นนั่งกินอะไรนี่กินอะไร
กินได้
สาหร่ายเหรอ เฮ้ยสาหร่ายอะไรสาหร่ายทะเลเหรอ ห่อเท่าไหร่
เออเหรอ
กี่บาท
ตัว
สิบบาทโอ้โหเก่งจังเดี๋ยวชายไปออกกำลังกายก่อนนะ โอเคไป
Mungkin banyak banyak
ฮะ
mungkin banyak
อืม
banyak dua ribu dua lima. อืม ยายมือจะโกกินแล้ว ยาย ยายน้องมาดำดำน้ำตาเลยยิงแล้ว
อ๋อ อะไรนะ
มันตาเลยยิง
ก่อนเร็ว
ใจเป็นด้วยด้วยดีดี
โอ้แล้วสกปรกอีกแล้วเหรอ
ใจ
อืมก็อย่าเล่นเลย
งั้นก่อนนะ
กิน กิน
อะไรอ่ะ
กินอะไรก่อน
อะไร
มาใจ
ยายจะเดือดดี
มาเตือน ปัดเสื้อก่อนเลย เดี๋ยวก็กินอีกนะ ก็กินอีกนะ
ทำไม
ลงแล้ว
ไม่เหรอ
อ้าว
ไม่ได้ดักปูเลย ได้
เดี๋ยวไม่นานเราจะกลับแล้วฝนมาฝนมาแล้ว เดี๋ยวอีกสิบรอบ
ไปตำรวจใจกว่า
สี่
น้องตำรวจดิ
ห้า หกตรงนี้
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจไม่ไม่ต้อง
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบเอ็ดสิบสอง เดี๋ยวนั่งวิ่งก่อน
กดมาแล้ว เอาวิดน้ำก่อนวิดน้ำก่อน เอาวิดน้ำเลยเอาวิดเลยเอาหนึ่ง
ไม่กินน้ำไปกินน้ำก่อน
ฮะ ไม่มีน้ำ ไปกลับไปฝนมาแล้ว นู่นฝนมาแล้ว โอเคมามืดเลย โอเคเราเดินทางกลับไป ไปลูกไป